สวัสดีค่ะอาจารย์พิมพ์
สวัสดีค่ะ หญิงเคยได้ยินเรื่องน้ำมันผีเจ็ดป่าช้าไหมคะ
โอ้เคยได้ยินนะแต่มันเมื่อนมนานแล้วว่ามันยังมีอยู่เหรอคะทุกวันเนี้ย
มีค่ะ มันมีแล้วมันก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆกับลูกศิษย์ของอาจารย์พิมพ์นี่แหละ
อืม
มีโอกาสได้เข้าไปช่วยเหลือค่ะ คือ น้องคนนี้ มีคนแนะนำมา
อืม
เขาประสบปัญหาก็มีคนแนะนำมาว่าให้มาหาอาจารย์
ค่ะ
ให้มาหาอาจารย์เขาก็มาติดต่อมาเนี่ยค่ะ เพื่อมาขอดูดวง
อืม
อาจารย์ก็นั่งดูดวงให้เขานะคะ แล้วก็พบว่าเขาอ่ะมีผีตามมา
หืม
มีผีตามมาเขาโดยที่เขามาดูดวงเนี่ยเขาไม่ได้เล่าอะไรให้เราฟังเลยนะ
ค่ะ
เขามาถึงเนี่ย แต่เราเห็นไง
ค่ะ
เราเห็นด้วยตาเนื้อของเราเนี่ย
อาค่ะ
ว่ามีผีตามมา เราก็เลยถามเขาว่าไปทำอะไรมา
อืม
ไปทำอะไรมา มีตามมานะ
ค่ะ
เขาก็ตกใจ เขาก็มีอาการตกใจ เขาก็เลยเล่าให้อาจารย์ฟังว่า เดิมทีอ่ะ ญาติเขาเนี่ยเป็นนักธุรกิจ
ค่ะ
และมีโอกาสได้ไป ดูดวง ไปเข้าสำนักสักยันต์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เขาก็ดูดวงให้อะไรให้ แล้วก็สักยันต์ให้ น้ำมันที่ใช้สักยันต์นะคะเป็นน้ำมันผีเจ็ดป่าช้า
ค่ะ
ถามว่ามายังไง น้ำมันเนี้ย เขาสั่งมาจากทางฝั่งลาว เขาจะใช้วิธีการแบบเวลาเราจะเผาศพอะค่ะที่เมน
ค่ะ
คือยังไม่ได้เป็นเผาแบบไฟฟ้าเนาะ เป็นเผาแบบถ่านแบบอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะเอาไปลองอะค่ะ ไปลองเอาน้ำมันจากศพ
ค่ะ อืม
แล้วก็เอามาทำน้ำมันสักยันต์
ค่ะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำให้คุณน่ะให้ญาติของน้องคนนี้ค่ะ
อืม
ที่เป็นนักธุรกิจเนี่ย คือสักยันต์ไปเนี่ย เดี๋ยวคุณน่ะจะขายดีมากเลย จะมียอดเงินเข้าปังๆเลย
ค่ะ
โดยหมอคนเนี้ยเขาก็จะบอกว่าคุณได้ยอดเท่านี้ก็ต้องให้ตอบแทนหมอเท่านี้นะอย่างนี้ยกตัวอย่างเช่น
อา อ๋อ
ยกตัวอย่างนะคะ
ค่ะ
ได้ล้านหนึ่ง
อาค่ะ
อาจจะให้หมอสัก100,000อะไรเงี้ยนี่เรายกตัวอย่าง
อาค่ะ
ทีนี้ ถามว่ามันปังไหมมันปังจริง
อืม
ระยะแรกนะคะ ระยะแรกมันปังมาก ได้ยอดขายเยอะมาก
ค่ะ
เขาก็ตอบแทนกันตามที่ตกลง
อาค่ะ
ตามที่ตกลง พอมันขายดีอ่ะ ญาติคนเนี้ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากมัน work เขาก็ตามญาติพี่น้อง
อืม
มาสัก
ค่ะ
ชวนมาเลยมันดีมากมาสัก ทุกคนมาสัก
ค่ะ ค่ะ
สักไป6คนในครอบครัว
อืม
วันหนึ่งมันเกิดการที่ว่าเขาได้ยอดเยอะแล้วเขาก็ตอบแทนแล้วมาวันหนึ่งเขารู้สึกว่าหมอเนี่ยเรียกร้องเยอะ
ค่ะ
เขารู้สึกว่าเขาให้ไปเยอะแล้ว
ค่ะ
แล้วเขาก็จะไม่ให้
อืม
พอเขาจะไม่ให้มันมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
ระหว่างหมอที่สักให้กับญาติของน้องคนนี้
ค่ะ
ก็เกิดการทะเลาะกัน
ค่ะ
หมอที่สักให้อ่ะเขาบอกเลยว่า มึงไม่รู้หรอกมึงเล่นอยู่กับอะไร
อืม
ที่เขาสักไปให้อ่ะ
อืม
มันเหมือนเป็นวิชาที่ใช้ผีอะค่ะ
ค่ะ
มันเป็นวิชาที่ใช้ผีเขาก็เลยบอกว่ามึงเนี่ยไม่รู้หรอกว่าเล่นอยู่กับอะไรเดี๋ยวกูจะทำให้ตายโหงหมดเลย
อุ้ย
เราก็ไม่รู้ว่าขู่ไหมหรือยังไง
อืม
นะคะแต่ หลังจากนั้นมันเกิดเหตุการณ์อาจารย์ไม่แน่ใจนะคะว่าใครตายยังไงแต่ในเรื่องเนี้ยอาจารย์คือเรื่องนี้มันค่อนข้างจะนานละ
แต่มันมีคนตายเหรอคะอาจารย์
ตายจริงๆก็คือ1เคสที่1อ่ะนอนหลับตาย
อืม
เคสที่2ขับรถไปชนกับรถ10ล้อ
อืม
ตาย
อืม
นะคะอีกเคสหนึ่งป่วยตาย
อืม
ครอบครัวเนี้ยสักไปทั้งหมด6คน
ค่ะ
ตายไปแล้ว 3คนที่เหลืออยู่จะเป็นแม่แล้วก็ลูกสาว2คน
ค่ะ ค่ะ
แล้วน้องที่เป็นลูกสาวอ่ะหนึ่งในนั้นคือคนที่มาดูดวงกับอาจารย์
อ๋อค่ะ
ค่ะน้องกลัวมาก
อืม
คือมันต้องบอกว่ามันตายติดๆกันเลยนะคะคือคนที่1เนี่ย ยังไม่ได้ทำบุญ100 วันเลยนะคนที่ 2ก็ตายอย่างเงี้ย
อืม อุ้ย
คือมันเป็นระยะที่แบบมันติดๆกัน
อ่าค่ะ
แล้วมันบวกกับคำที่หมอเขาขู่ไว้เขาทะเลาะกันแล้วก็
ค่ะ อืม
คือเขาพูดไว้
อืม
มันก็เลยเป็นเรื่องที่ มันเกิดขึ้นจริง
ค่ะ
น้องตอนเนี้ยเหลืออยู่3คนก็คือเป็นคุณแม่แล้วก็ลูกสาวอีก2คนที่ไปสักมาเหมือนกัน
อืม ค่ะ
เขาก็เริ่มกลัวว่าคนต่อไปจะเป็นใคร
ค่ะ
แล้วเขาเครียดมากตอนนั้นเครียดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับจนกระทั่งมีคนแนะนำว่าให้มาดูดวงกับอาจารย์
อืม
อาจารย์ก็เลยมาดูดวงก็มาเห็นน้องก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะทีนี้อาจารย์เนี่ยก็ต้องมาคิด
อืม
หาวิธีที่จะช่วยเขาก็บอกให้น้องว่าถ้ามั่นใจว่าอาจารย์ช่วยได้อาจารย์จะหาวิธีช่วย
ค่ะ
นะคะ วันนั้นน่ะอาจารย์ก็เลยขอดูยันที่หลังเขาที่เขาสักมาหญิงรู้ไหมยันที่สักมาเป็นรูปพระพิฆเนศด้วยนะ
ค่ะ เหรอคะ
แต่สำคัญคือน้ำมันที่ใช้สักอะค่ะ อาจารย์ก็เลยบอกว่าน้องคะอาจารย์ขอดูหน่อยได้ไหม
ค่ะ
น้องก็เปิดหลังให้อาจารย์ดูอาจารย์ก็เลยลองจับไปที่ยันนั้นนะคะแล้วก็ว่าคาถาถอน
ค่ะ อืม
อาจารย์ก็เลยให้น้องกลับไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวดูวันเดี๋ยวอาจารย์จะทำพิธีให้
ค่ะ
แต่ว่ามันต้องดูวันดูฤกษ์ยามดูอะไรที่มันปลอดภัยสำหรับน้องแล้วก็ตัวอาจารย์เองด้วย
ค่ะ
ค่ะแล้วค่อยนัดวันกัน แล้ววันนั้นน้องก็กลับไป
ค่ะ
น้องกลับไปเนี่ยน้องก็ไปอาบน้ำ
อืม
เวลาน้องอาบน้ำเสร็จน้องอาบน้ำเสร็จน้องก็นุ่งผ้าขนหนูออกมาจากห้องน้ำ
ค่ะ
แฟนน้องเขาก็เห็นที่หลังอะค่ะที่เขาสักมา
อืม อืม
แฟนน้องเขาบอกว่าเอ้ยไปทำอะไรมา
อืม
คือยันที่สักอะมันเหมือนจาง
อืม เหรอคะ
มันเหมือนจางลงแล้วตัวอักขระ มันไม่ชัดมันดูเบอร์เบอร์ น้องก็เล่าให้ฟังว่ามาเจออาจารย์
ค่ะ
แล้วก็มาดูดวงกับอาจารย์
ค่ะ
แล้วอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์จะช่วย
ค่ะ
แต่ขอเวลาหน่อย
อืม
ทีนี้อันนี้ในส่วนของน้องที่น้องเล่าให้อาจารย์ฟัง
ค่ะ
ในส่วนของอาจารย์อาจารย์ก็เริ่มคิดแล้วอาจารย์จะทำยังไง
อืม
อาจารย์ปกติอาจารย์นะคะจะเรียนกับ ครูบาอาจารย์จะเป็นหลวงพ่อซะเยอะอาจารย์เรียนกับหลวงพ่อที่ราชบุรีนะคะเป็นครูบาอาจารย์อาจารย์ก็โทรไปปรึกษาว่าอาจารย์เจอเคสลูกศิษย์เนี่ยที่ประสบเหตุแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์จะช่วยยังไง
ค่ะ
ครูบาอาจารย์ท่านก็ให้คำแนะนำมา
ค่ะ
นะคะ คืออาจารย์จะต้องไปหา ก้อนหินก้อนหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งก้อนหินก้อนเนี้ยมันจะช่วยได้จริงๆมันคืออัฐิพระศิวลี
อืม
เอาแล้วอาจารย์ก็นั่งคิดไปหาที่ไหนล่ะ
อืม
ต้องไปหานะคะเสร็จแล้วถึงจะมาทำน้ำมนต์ถอนแล้วก็อาบให้น้องแต่ต้องใช้ก้อนหินก้อนนี้ด้วยเพราะเดี๋ยวในพิธีกรรมอะค่ะมันจะต้องเอาก้อนหินก้อนเนี้ยมาวน
อืม ค่ะ
มาว่าพระคาถาอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็โอเค ปรึกษาพระอาจารย์เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้โจทย์ก็คือ ต้องไปหาก้อนหินก้อนเนี้ย
อืม
อาจารย์ก็ ทำยังไง ก็โทรหาเพื่อนๆนะคะในสาย โหราศาสตร์สายพิธีกรรมเราเนี่ยที่รู้จักกันเดินเรียนมาด้วยกันอะไรเงี้ยก็ลองคุยกันดู
ค่ะ
ก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง
อืม
เขาบอกว่าเขามีก้อนหินที่อาจารย์พูดถึงอยู่แต่เขาไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่า
อืม
เขาก็ส่งมาให้อาจารย์ ปรากฏว่าใช่
อืม
พอใช่ปุ๊บอาจารย์ก็เลยรู้ว่าอ่ะมีทางออกแล้วที่จะช่วยเขา
ค่ะ
ค่ะหาฤกษ์หายามเสร็จเรียบร้อยนะคะก็นัดกัน
ค่ะ
อาจารย์ก็ไป เสร็จอาจารย์ก็ทำพิธีถอนอาถรรพ์ถอนอาถรรพ์ให้อาบน้ำมนต์ให้นะคะ
ค่ะ
เชื่อไหม3คนแม่ลูกอ่ะ ยังมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ค่ะ แล้วเฮงมากถูกหวยตลอด
อ๋อ อืมอืม
นะคะ
แล้วในระหว่างพิธีกรรมมีอะไรที่มันแบบเป็นอุปสรรคไหมคะอาจารย์
มีอะไรที่เป็นอุปสรรคไหมอาจารย์มองว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีตอนที่อาจารย์ทำพิธีกรรมให้อ่ะอาจารย์ไปอาบให้เขาถึงที่บ้านเลยนะ
ค่ะ
ตอนที่ทำพิธีกรรมให้อ่ะเกิดเป็นอาทิตย์ทรงกฎด้วย
อ๋อค่ะ
มีอาจารย์มีรูปภาพเก็บไว้
ค่ะ
ค่ะ ก็รอดจากเหตุการณ์นี้มาได้
อันนี้ถามสงสัยนิดนึงอาจารย์ก็คือตอนที่อาจารย์บอกว่าเขาสักพระพิฆเนศด้วยนะ
ใช่
อันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะพระพิฆเนศที่สักบนเรือนร่างอ่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะแต่ประเด็นคือน้ำมันที่ใช้สัก
ค่ะ น้ำมัน น้ำมันที่ใช้สักคือ ในสาย ไสยศาสตร์บางสายอะค่ะเขาใช้ผี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เราอะจะไปสักอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ขอให้ศึกษาสักนิดนึง
อืม
นะคะเพื่อความปลอดภัย
อืม
ของตัวท่านเอง
ค่ะ
ค่ะคือจริงๆอะถ้าคุณสักคนเดียวมันเรื่องนี้มันอาจจะจบที่คนคนเดียว
กันเอง เออ
แต่เขาพอเขาเห็นว่ามันระยะแรกมันได้จริงๆอะค่ะ
อืม
พอมันได้จริงๆเนี่ยเขาก็อยากให้ครอบครัวเขาทุกคนอะดีขึ้น
อืมอืม
แล้วก็ได้แบบที่เขาได้
อืม
เขาก็เลยเรียกให้ไปสักเหมือนกันพอตอนหลังเนี่ยพอมีปัญหากันเรื่องผลประโยชน์แล้วค่ะ
ค่ะ
ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น
อืม
อันนี้ก็ฟังไว้มันเป็นเรื่องของความเชื่อเนาะ
เข้าใจค่ะ
ถามว่า มันมีจริงไหมในส่วนของอาจารย์อะที่อาจารย์สัมผัสคือมันมีจริง
อืม
แต่หลายคนอาจจะแบบว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญไหมที่จะมาตายพร้อมๆกันไล่ๆกันก็มีความเป็นไปได้
อืม ค่ะ
ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ที่ดีแหละเอามาแชร์กัน
ค่ะถ้าใครอยากจะไปสักก็ควรต้องศึกษาดีๆ
ศึกษาก่อน
ว่าสำนักนั้นเขาใช้น้ำมันอะไรสักนะคะ
สักเพื่ออะไรจุดประสงค์
อ่า ค่ะ แต่เรื่องก็หลอนเหมือนกันนะคะอาจารย์คือหลอนเกือบทุกๆเรื่องเลยนะคะก็อย่างที่บอกเอาไว้นะคะว่าเรื่องที่เราเล่าทุกเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเคสของ
ค่ะ ลูกศิษย์
ที่ลูกศิษย์อาจารย์นะคะแล้วก็เราได้รับการอนุญาตแล้วจากลูกศิษย์นะคะแล้วก็
ค่ะ
เรื่องที่เราเล่าเนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะแล้วถ้าใครมีปัญหาอะไรที่สงสัยนะคะจะสอบถามอาจารย์พิมพ์เนี่ยก็สามารถ อีเมลเข้ามาหาเราได้นะคะเราจะใส่อีเมลไว้ในใต้คลิปวิดีโอของเรานะคะแล้วเราก็ลงคลิปเสียงนะคะเรื่องเล่าอย่างเงี้ย เกือบทุกสัปดาห์นะคะเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะคะงั้นวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์พิมพ์มากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ